ห้ามไปไหนนะ
แม่หน่อยจะไปศรีมหาโพธิ์เหรอ
อยู่จากคนจังไม่หน่อยเพื่อนไม่หน่อย
แม่หน่อยจะไปรับยาที่ศรีมหาโพธิ์ครับยาหมด
พอกันใช้ว่าบาปข่อยเขาไปรับยาโรคประสาทซื้อ
ไม่จะบอกว่าเอามาด้วย เอามาฝากด้วย
บ่
<laughs>
เอาอะไรบ่
เอาพอกินสักเดือนหนึ่งนี่แหละ
เบิร์นน้องกูจะไม่หน่อยเดี๋ยว ปล่อยเสียบ่ได้ มาใส่ว่าได้นะ นี่ล่ะ ใช้ละถุงยา ข่อยมียาข่อยมีถุงยาประจำตัว ไปก่อน
โอ้อันนี้สิเฮ็ดหยังหน่อย เชฟใหญ่เรา เชฟใหญ่เรากำลัง
ไปแล้วนะ
จ้ะ
เดี๋ยวมาจะกินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อมาฝาก่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
บ อึดแนวกิน
นะ
ฝากกดเงินมาให้ใน5,000
คนน้ำข่อยจะได้
เออจังหน่อยสิเอาเพราะมีคนโอนเงินมาให้อีหล่า
อันดอกหอม
จะเอากี่ดอกละจ๊ะ
อะไรหลายดอก
เดี๋ยวให้พ่อเอกจัดให้ <laughs> บรรยากาศนะโอ้ เอ้าไม่นานเราไปรถใส่ ซิกอัพบ่ โอ้รถเราจอดตรงนั้นเหมาะมากเลย เพราะว่ามัน งานใหญ่นะวันเนี้ย เห็นไฟติดเข้ามาต้อง
ได้ครับ
นึกว่างานแบบว่าทั่วไปมันไม่ใช่
เย็นนี้ไปที่ไหนอะสำโรงทาบน้ำหอม
อะไรเนี่ย โอ้นึกว่าน้ำอัดลม แล้วก็เก็บภาพให้ดูเรื่อยๆ โอ้นี่ไงหมูปิ้งตับปิ้ง
เนี่ยขึ้นได้เลยพ่อ
โอ้
ซื้อที่ตลาดมาเนี่ย
หมูปิ้งตับปิ้งนะ
ข้าวเหนียวอะไรมีหมดแล้ว
ปลาดาเราบ่ตำแจ่วบ่มื้อนี้ บ่ตำแจ่วบ่มื้อนี้
เจี๊ยบแบบใด
แจ่วแบบบ้านๆเฮาน่ะแหม
อยู่ในตู้เย็นมีอยู่นะเอามีนะเออ
เหรอ เออ
มีแล้วซื้อมาเมื่อคืนอ่ะ
อยากกินตำแจ่วแบบบ้านๆแล้วก็
ใช่แบบบ้านๆปลาร้านั่นน่ะ
อืม
กินไหมพอกันใช้อยาก
ฮะ
พอกันใช้กินก่อนก็ได้ตัวมีเหรอนี่
บ่ข้อยบ่ทันหิวอาบน้ำก่อน
นี่
บ่มันต้องแจ่วเลาเฮ็ด อืม
เออเอา
แจ่วเลาเฮ็ดแซ่บ
ถ้ามากินมาเดี๋ยวตำให้ แป๊บ
โอ้ตอนนี้ครัวเรากำลังเริ่ม
เราจะปักลูกไปใส่
อย่าไปใช้นะพัง
มืออาชีพขนาดเลยเฮ็ดเป็นหมดซุอย่างอีหลี อืม
โอ้ปานนั้นหรอกครับ
พี่น้องสิมาหลายเด้มื้อนี้ แม่เลาก็บ่พายกับบ่วางกระเป๋าเลย
ไปแต่ตลาดมาละมั้ง
มันจะกล้อยจะลา แดดเริ่มส่องมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำอาบท่า ทางนี้ก็ ล้างผักนะครับ มาจักมื้อแม่
เสร็จงานหมดเลยค่ะ
วันที่2พู้นแหล้วเมื่อเนาะ
2-3 มื้อพู้นล่ะ
จ้าวันที่สอง
วันที่ 3 พู้นแหล้วเนาะ
2-3มื้อ 2-3 มื้อ
วันที่3พู้นแหล้ว
<laughs>
เพราะว่าต้องเก็บของอีกเดะวันที่2วันที่2เขาแห่ แห่แล้วมาเที่ยง
จ้ะ จ้ะ
เพื่อสินู่นนี่นั่น
<chuckles>
สองแลงพู้นบ่จักเนาะ แต่มันเย็นดี อยู่อำเภอใดเกาะ
อำเภออากาศจ้า
อากาศอำนวย
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครบ้านถ้ำเต่า
บ้านหยัง
บ้านถ้ำเต่าเซาผาขาวนี่ค่ะ
แต่ว่าวงเราก็บ่ค่อยได้ไปเนาะทางพู้นเนาะ
จ้า
ส่วนมากเพิ่นสิไปเบิ่งระเบียบ ประถม ศิลปินผู้ไทยทางพู้นเขามัก
จ้า
เขามักหมอลำแบบหมอลำจ๋าจ๋าจั่งซี้แหม
หมอลำแม่นจ้ะ
ของ สาวน้อยมีแต่ม่วนแต่เต้ย <laughs>
<chuckles> แม่นจ้ะ
โดนโดนได้ไปเทื่อ
เออมาอัน ลางคนก็บ่มักลางคนก็มักจั่งซี้น่ะ
แม่นก็แล้วแต่ผู้มัก
คือจั่งข้อยหั้นมักอยู่ไสก็ไปตลอด
อืม
ฟังหมอลำ
คนเขามักม่วนแล้วหมอลำ วงใดเขาก็ม่วน
มักม่วนแม่น
คันคนมักม่วน
มักม่วน
อากาศดียามเช้า
มักม่วน
พาซั้นทางพู้นเกี่ยวข้าวแล้วบ่รึทางพู้น ก็เริ่มเลยเนาะ
อันพวมสิเริ่มเกี่ยวข้าวข้าวกลาง
อืม
ข้าวงำนี่แหละเพิ่งวันที่16เกี่ยวข้าวงำพฤศจิกา
ครับ
ที่ 16เกี่ยวข้าว
อ่ะม่วนไปบุญด้วยกันเด้อ
จ้า
พี่น้อง พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดีดี เอ้า เพิ่นสิต้มไก่บ่นี่
จ้า
อือ สุดยอดเลยเช้านี้ เลขลาวแหมเมื่อวาน14บ่ซื้อ อิหยังน้อ
ข้าวเหนียว
พู้นเพิ่นซื้อมา ปิ้งตับปิ้งหยัง มาเด้อพี่น้องมาร่วมบุญนำกันนะครับ บุญกฐิน บุญกฐินที่บ้านอีหล่านะครับ เริ่มแดดมาแล้ว ได้บุญได้กุศล ผู้ใดสิฝากก็ได้นะครับเด้อ ฝากทางผมก็ได้ เมื่อกี้ขอบคุณ คุณแม่ลำไพจากฮ่องกงนะครับ โอนมาให้อีหล่า 2,000 ให้ทำบุญ 500 นะครับ เดี๋ยวผมก็สิรวบรวมจัดการให้แม่น้อยนะครับ หรือว่าซั้นก็ให้พ่อเอกนะครับ แม่รำไพนะครับ จากฮ่องกง เอื้อยยุพาบ่อยากร่วมบุญบ่ พี่ยุพาเฮ็ดบุญกฐินบุญใหญ่เด้อ ทำบุญก็ได้บุญนะครับพี่น้อง ยกมือใส่หัวสาธุเอาครับ บุญบุญนี่บ่มีใครปันแจก ใครทำก็คนนั้นได้นะครับ เราก็ไม่ได้ต้องบังคับใครนะครับ อยู่ที่ใจนะครับ ทำบุญทำทานก็อยู่ที่ใจ สาธุบุญ พรุ่งนี้ก็จะมีงานนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต็มวงเลยนะครับ พร้อมด้วยอุ๋งอิ๋งนะครับ บัตรหน้างาน 120 นะครับ พร้อมรับรางวัลนะครับ กิจกรรมมากมายนะครับ วันที่ 2 ตอนเช้า 8 โมง เราก็จะเริ่มแห่กฐินจากบ้านไปวัดนะครับ มีรถแห่ด้วยนะครับ เรียนเชิญพี่น้องมาเอาบุญนำกันนะครับ อยู่ที่บ้านหนองครูนะครับ ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สุดยอดบรรยากาศครับ โอ้ เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำกินข้าว ต้อนรับแขกนะครับวันนี้นะครับ ทีมงานผู้ใหญ่บ้านฮอดไสล่ะ ตู้หรู ผู้ใหญ่บ้านมาฮอดมื้อแลงบ่
พรุ่งนี้ครับผม
โอ้ ถึงเช้าวันที่ 1 เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ